วันนี้จะพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Don't Look for Money Become Money หยุดไล่ล่าเงินให้กลายเป็นเงินซะ ซึ่งช่วงนี้ผมก็รู้สึกว่าการใช้เงินของผมมันเริ่มที่จะตึงๆมือละ แล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมบางเดือนมันถึงมีเงินเหลือเยอะ บางเดือนมันถึงไม่มีเงินเหลือนะครับ แน่นอนว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นการซื้อของที่ไม่จำเป็นหรือว่าการกินมากเกินไป ซึ่งพอได้รู้จักกับหนังสืออิคิไกเอ่อ episode ที่แล้วที่ผมได้เล่าไปนะครับ มันก็ทำให้เราเข้าใจว่าการกินเพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่ากินเกือบๆอิ่มเนี่ย ดีต่อสุขภาพมากกว่าที่จะกินให้มันแน่นไปเลย เหมือนการกินชาบูหนึ่งมื้อ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็จะไปลงลึกถึงความลับที่แท้จริงที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับมุมมองทางการเงินนะครับ เราถูกสอนว่าต้องทำงานหนักเก็บออมเสียสละเวลาเพื่อวันหนึ่งจะได้มีอิสรภาพทางการเงิน แต่ถ้านั่นคือเรื่องที่ถูกออกแบบให้เราวิ่งไล่ตามเงินอย่างไม่รู้จบ คุณคิดว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดเราดึงดูดเงินเข้ามาแทน โดยผู้เขียนหนังสือนะครับ เขาก็แนะนำว่าทำงานหนักทำตามกลยุทธ์ทางการเงิน แต่รู้สึกว่าเหมือนติดอยู่กับวังวนทางการเงินอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะหาเงินได้เท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เคยพอเลย ซึ่งเขาก็รู้สึกว่าปัญหามันอาจจะไม่ได้มาจากจำนวนเงินที่เขามี แต่อาจจะเป็นวิธีคิดเกี่ยวกับการทำเงินมากกว่านะครับ มันทำให้เขาค้นพบว่าความมั่งคั่งที่เขาสร้างขึ้นมานั้น มันอาจจะมีความขาดแคลน ข้อจำกัด แล้วก็ความกลัว ซึ่งทำให้เขาเอ่อติดอยู่ใน
Wow.
วังวนแห่งการวิ่งหาเงินอยู่ไม่รู้จบ พอเขาได้รู้วิธีการเปลี่ยนแปลงทางการเงิน แทนที่จะมุ่งเน้นไปหาเงินเพิ่มนะครับ เขากลับมาหาจิตวิทยา วิทยาศาสตร์ แล้วก็พลังงานที่อยู่เบื้องหลังความมั่งคั่งเกี่ยวกับเงินนะครับ ซึ่งความจริงก็คือเงินไม่ใช่ตัวเลขในบัญชีทางธนาคาร แต่มันคือภาพสะท้อนของสถานะภายในของคนเรา คนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับ เขาไม่ได้วิ่งไล่ตามเงิน พวกเขาไม่เครียดว่าจะหาเงินเพิ่มได้เท่าไหร่ แต่เขาทำให้ตัวเองเปลี่ยนเป็นแม่เหล็กที่แบบดึงดูดเงินเข้ามา เออ อันนี้ฟังอาจดูแบบเวอร์ไปหน่อยนะครับ เหมือนผมเคยเห็นผ่านๆว่าถ้าเกิดเราไม่มีความเครียดเรื่องเงินเนี่ย เราก็จะหาเงินได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเราจะเป็นคนที่แบบดึงดูดเงินเข้ามาได้ยังไง ก็ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็จะมีวิธีการคิด มีวิธีที่เราหล่อหลอมตัวเราให้กลายเป็นเงินมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็จะพูดถึงนิสัยกลยุทธ์ และก็รูปแบบการตัดสินใจของคนรวย ว่าเขามีวิธีคิดยังไงที่ทำให้แบบประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน แล้วก็สร้างรายได้ได้หลายช่องทาง และการใช้ประโยชน์จากระบบการลงทุนเพื่อให้เติบโตทางการเงินแบบก้าวกระโดด สิ่งสำคัญของหนังสือเล่มนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะครับ แต่ว่าเต็มไปด้วยแบบฝึกหัดที่ออกแบบมาให้ เราเปลี่ยนแปลงวิธีการคิดเกี่ยวกับการเงินนะครับ ก็ถ้าเริ่มแล้วก็ไปดูบทที่หนึ่งกันเลยครับ เขาก็จะสอนให้เราเข้าใจเกี่ยวกับเงินมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้เรามองย้อนไปในช่วงเวลาวัยเด็กของเรา ความเชื่อเรื่องเงินมักถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่เด็ก เราอาจได้ยินคำพูดอย่างเราไม่มีเงินซื้อหรอก เงินมันหายาก หรือแม้แต่คนรวยเป็นคนโลภ ซึ่งคำพูดเหล่านี้ หรือการที่เราเห็นพ่อแม่เครียดเรื่องค่าใช้จ่าย ทะเลาะกันเรื่องเงิน หรือต้องทำงานหลายอย่างเพื่อความอยู่รอด สิ่งเหล่านี้นะครับ ล้วนซึมซับเข้าไปในจิตใจของเรา เมื่อถูกฝังลึก มันจะกลายเป็นสคริปต์ที่มองไม่เห็นที่ทำงานอยู่เบื้องหลังจิตใจของเรา ลองสังเกตดูว่าถ้าคุณเป็นคนแบบนี้นะครับ คุณก็อาจจะมีสคริปต์เหล่านี้อยู่นะครับ หนึ่งนะครับ หากคุณเชื่อว่าเงินเป็นเรื่องของความเครียด คุณก็จะพบว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่เครียดเรื่องเงินอยู่เสมอ สอง หากคุณเชื่อว่าเงินหายาก คุณก็จะพยายามดิ้นรนเพื่อให้มีเพียงพออยู่ตลอดเวลา สาม หากคุณถูกสอนว่าคนรวยเป็นคนไม่ดี จิตใต้สำนึกของคุณ ก็จะขัดขวางไม่ให้คุณรวย เพราะคุณไม่อยากเป็นคนเหล่านั้น ตราบใดที่คุณยังไม่ได้เขียนสคริปต์เหล่านี้ใหม่ ไม่ว่าคุณจะทำงานหนักเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถทำให้คุณร่ำรวยได้อย่างแท้จริง ทลายกำแพงที่ว่ามีเงินจำกัดนะครับ หนึ่งในความเชื่อที่อันตรายที่สุดของความคิด คือเงินเป็นทรัพยากรที่มีจำกัด ซึ่งทำให้ผู้คนติดอยู่ในโหมดความขาดแคลน โหมดนี้บ่งบอกว่าเงินมีอยู่แค่นั้น ถ้าใครรวยขึ้น คุณจะสูญเสียไป คุณต้องต่อสู้เพื่อส่วนแบ่งของคุณ แต่ความจริงคือ เงินถูกสร้างขึ้นทุกวัน ธุรกิจสร้างรายได้เป็นพันล้าน การลงทุนเติบโต อุตสาหกรรมใหม่ๆ เกิดขึ้น เศรษฐกิจขยายตัว คนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกไม่ได้แย่งชิงเศษเงิน แต่พวกเขาสร้างคุณค่าที่ก่อให้เกิดความมั่งคั่งเพิ่มขึ้น พวกเขาเข้าใจว่าเงินไม่ใช่สิ่งที่ต้องกักตุน แต่เป็นสิ่งที่ไหลเวียน เหมือนถ้าเกิดคุณทำธุรกิจสักอย่าง ธุรกิจเหล่านั้นก็จะสร้างเงินให้กับคุณ แต่ว่าธุรกิจก็จำเป็นที่จะต้องมีลูกค้า มีสิ่งที่สามารถทำประโยชน์ให้กับคนอื่น มันถึงจะดึงดูดเงินเข้ามาในกระเป๋าของคุณ สาม กรอบความคิดใหม่สู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง เพื่อหลุดพ้นจากวังวนเดิมๆนะครับ บทนี้เสนอสามกรอบความคิดสำคัญที่เราต้องเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเงิน หนึ่ง เงินตามมาด้วยคุณค่า เงินไม่ได้ตามมาด้วยความพยายาม ไม่ได้ตามเวลาที่คุณใช้ไป แต่มันตามการสร้างสิ่งที่มีคุณค่า นี่คือเหตุผลที่คนสองคนทำงานจำนวนชั่วโมงเท่ากัน แต่คนหนึ่งแทบจะเอาตัวไม่รอด ในขณะที่อีกคนหนึ่งประสบความสำเร็จทางการเงิน คนที่ทำเงินได้มาก ไม่จำเป็นต้องทำงานหนักกว่า แต่พวกเขาสร้างคุณค่าได้มากกว่า เงินไม่ได้สนใจความยุติธรรม แต่สนใจคุณค่า การที่คุณจะเพิ่มมูลค่าที่รับรู้ได้นั้น คุณต้องเปลี่ยนจากคนที่ทำงานเพื่อเงิน ไปสู่คนที่ดึงดูดเงินได้ง่าย สอง หยุดแลกเวลาด้วยเงิน นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำผิดพลาด พวกเขาคิดว่าวิธีเดียวที่จะทำเงินได้ คือคือการทำงานประจำ แลกชั่วโมงการทำงานกับค่าจ้าง แต่นี่คือวิธีที่ช้าที่สุด และมีประสิทธิภาพน้อยที่สุดในการสร้างความมั่งคั่ง คนที่ร่ำรวยที่สุดไม่ได้แลกเปลี่ยนเวลาเพื่อเงิน พวกเขาสร้างสินทรัพย์ ระบบ และใช้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆ ที่ช่วยให้พวกเขามีรายได้ แม้ไม่ได้ทำงาน บทนี้ย้ำให้เห็นว่า ถ้าเงินของคุณหยุดทันทีที่คุณหยุดทำงาน แสดงว่างานของคุณเป็นเจ้าของรายได้ของคุณ ไม่ใช่ของคุณ วิธีเดียวที่จะหลุดพ้นจากวงจรนี้คือการเปลี่ยนจากกรอบความคิดคนทำงานไปสู่กรอบความคิดแบบเจ้าของ หนึ่ง คนทำงานมุ่งเน้นที่ค่าจ้าง เจ้าของมุ่งเน้นที่ทรัพย์สิน สอง คนทำงานพึ่งพาผู้จ้างงาน เจ้าของสร้างคุณค่าที่ดึงดูดความมั่งคั่ง สาม คนทำงานติดอยู่ในรูปแบบรายได้เชิงเส้น เจ้าของสร้างรายได้หลายทาง นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องลาออกทันที แต่หมายความว่าคุณต้องเริ่มคิดต่างออกไปว่าคุณจะหารายได้อย่างไร ลองถามตัวเองดูว่าฉันจะสร้างคุณค่าในรูปแบบที่ขยายผลได้เกินเวลาส่วนตัวของฉันได้อย่างไร อาจจะเป็นการลงทุน การเริ่มต้นธุรกิจ หรือการสร้างแบรนด์ส่วนตัว กุญแจสำคัญคือการก้าวออกจากกับดักแลกเปลี่ยนเวลาเพื่อเงิน สาม คุณสมควรได้รับความมั่งคั่ง คนจำนวนมากมีความเชื่อใต้สำนึกว่าความมั่งคั่งเป็นของคนอื่น ว่าพวกเขาไม่ดีพอ ไม่ฉลาดพอ หรือโชคไม่ดีที่จะร่ำรวย บทนี้ชี้ให้เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นเรื่องของกรอบความคิด กลยุทธ์ และการลงมือทำ ผู้ประสบความสำเร็จทางการเงินไม่จำเป็นต้องฉลาดที่สุด หรือมีความสามารถมากที่สุด แต่พวกเขาคือผู้ที่เชื่อว่าพวกเขาสามารถทำได้ พวกเขาคือผู้ที่กล้าเสี่ยง ผู้ที่เดิมพันกับตัวเอง ผู้ที่ปฏิเสธที่จะยอมรับคนธรรมดาเป็นชะตากรรมของพวกเขา จำไว้ว่าเงินไม่ได้ตามมาด้วยความพยายาม แต่มันตามมาด้วยคุณค่าที่คุณสร้างขึ้น หยุดกลัวและเชื่อว่าคุณสมควรที่ได้รับความมั่งคั่ง การเปลี่ยนแปลงกรอบความคิดเหล่านี้ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดคงได้ยินเรื่องคนที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง แต่ไม่นานก็ถังแตก หรือนักกีฬาที่เคยรวยเป็นล้าน แต่แล้วก็หมดตัว นี่ไม่ใช่เพราะพวกเขาโชคร้าย หรือไม่มีโอกาส แต่มันเป็นเพราะพวกเขาไม่เคยเข้าใจเลยว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงคืออะไร คนส่วนใหญ่มักคิดว่าความมั่งคั่งคือการมีเงินสดเยอะๆ มีเงินเดือนสูงๆ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ แต่นั่นเป็นความเข้าใจผิดที่อันตราย เพราะความมั่งคั่งไม่ได้เกี่ยวแค่ตัวเลขในบัญชีธนาคาร ไม่อย่างนั้น คนที่มีเงินก้อนโต คงไม่ถังแตกในเวลาไม่กี่ปีหรอก พวกเขามีแต่เงิน ไม่ได้มีความมั่งคั่ง แล้วความมั่งคั่งที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ มันไม่ใช่การมีเงิน แต่มันคือการมีทางเลือกและอิสรภาพ คุณมีอิสระที่จะตัดสินใจว่าวันนี้จะทำอะไร จะไปที่ไหน โดยไม่ต้องมานั่งคิดว่าวันนี้ฉันจะต้องทำงานนะ คุณสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ ควบคุมเวลาของตัวเองได้ คุณสามารถเลือกในสิ่งที่ต้องการ มีอิสรภาพในการเลือก ไม่ต้องคิดว่าจะต้องทำงานเพื่อเงินอีกต่อไป คุณสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันได้สบาย เพราะคุณมีความมั่งคั่ง ไม่ต้องมานั่งเครียดเรื่องเงิน คุณมีความสบายใจ คุณรู้ว่าอนาคตทางการเงินไม่ได้ขึ้นกับเงินเดือนงวดหน้า คุณคือผู้ควบคุม ไม่ใช่บิลค่าใช้จ่าย หนี้ หรือความกลัวว่าจะสูญเสียทุกอย่างถ้าหยุดทำงานแค่เดือนเดียว ความมั่งคั่งคือการมีทางเลือกที่เดินออกจากงานที่ไม่ดี ทางเลือกที่จะเดินทางเมื่อคุณต้องการ ทางเลือกที่จะให้คุณได้อย่างใจกว้าง หรือทางเลือกที่จะคว้าโอกาสใหม่ๆ โดยที่คุณไม่ต้องกังวลว่าเงินในบัญชีธนาคารเหลือเท่าไหร่ ถ้าอยากเข้าถึงความมั่งคั่งอย่างแท้จริง คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ แทนจะไล่ตามเงินก้อนโต คุณต้องรู้จักสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน แทนที่จะมุ่งเน้นไปที่การหาเงิน คุณต้องมุ่งเน้นไปที่การเก็บรักษา และปกป้องสิ่งที่คุณหามาได้ การหาเงินก็เป็นทักษะหนึ่งที่สำคัญ แต่การรักษาและเพิ่มพูนเงิน คืออีกทักษะหนึ่งที่แตกต่างกัน นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมคนจำนวนมากยังถังแตก แม้ว่าพวกเขาจะหาเงินได้มากขึ้นก็ตาม พวกเขามีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ไม่เคยพัฒนาความรู้ทางการเงิน พอได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น ก็ใช้จ่ายเพิ่มขึ้น พวกเขาก็ยังคงอยู่ในจุดเดิม มีเพียงแค่ตัวเลขในธนาคารที่เพิ่มมากขึ้น สรุปง่ายๆก็คือ ไม่ว่าคุณจะหาเงินได้มากเท่าไหร่แต่เรื่องของการเก็บรักษาเงินก็คือสิ่งสำคัญ คุณก็ต้องนำเงินนั้นไปทำงานให้คุณ ถ้าคุณยังทำเงินโดยที่นอนหลับไม่ได้ นั่นแปลว่าคุณยังไม่มั่งคั่งอย่างแท้จริง สามเสาหลักของความมั่งคั่ง หนึ่ง ความมั่งคั่งทางการเงิน นี่คือรากฐานทุกสิ่ง ถ้าคุณไม่มั่งคั่ง คุณไม่มีอิสระ คุณก็จะแค่เอาตัวรอดไปวันๆ และเครียดว่าจะใช้เงินเดือนให้ครอบคลุมเดือนหน้าอย่างไร ความมั่งคั่งหมายถึงการมีเงินออมเพียงพอสำหรับกรณีฉุกเฉิน การหลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่ดี และทำให้ชีวิตทางการเงินประจำวันของคุณไม่เป็นความยากลำบากอีกต่อไป หลายคนข้ามขั้นตอนนี้อยากลงทุนอยากสร้างธุรกิจอยากเสี่ยงครั้งใหญ่ แต่ไม่มีแม้แต่เงินฉุกเฉินขั้นพื้นฐาน พอเจอชีวิตที่ท้าทาย พวกเขาก็พังทลาย พวกเขาได้สร้างบ้านทางการเงินบนทรายแทนที่จะเป็นหิน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมหลายคนถังแตก คุณควรจะมีเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย หกถึงสิบสอง เดือน เพื่อให้ชีวิตของคุณรอดเวลาเจอกรณีฉุกเฉิน เช่นโดนไล่ออก หรือว่าต้องจ่ายค่ารถเกิดอุบัติเหตุต่างๆ เป็นต้นนะครับ นี่คือพื้นฐานเลยสำหรับความมั่งคั่งทางการเงิน สอง นะครับ การเติบโตทางการเงิน นี่คือจุดที่คุณเริ่มขยับจากความมั่งคั่งไปสู่การขยายตัว มันเกี่ยวกับการเพิ่มรายได้ ไม่ใช่การทำงานหนักขึ้น แต่มันคือการทำงานอย่างฉลาด มันเกี่ยวกับแหล่งกระจายรายได้ การเรียนรู้การลงทุน การทำให้เงินของคุณทำงานแทนคุณ เพื่อให้คุณมีเงินใช้อยู่เสมอ การเติบโตขึ้นเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงจากการหาเงินไปสู่การเพิ่มพูนเงิน เมื่อคุณเริ่มคิดไม่เพียงแค่สิ่งที่คุณหาได้ในวันนี้ แต่ยังรวมถึงวิธีที่คุณจะใช้เงินในวันนี้เพื่อสร้างความมั่งคั่งของวันพรุ่งนี้ สาม อิสรภาพทางการเงิน นี่คือเป้าหมายสูงสุด เป็นจุดที่ทรัพย์สินของคุณสร้างรายได้เพียงพอที่จะครอบคลุมค่าครองชีพของคุณ ซึ่งหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำงานอีกต่อไป เว้นแต่ว่าคุณต้องการทำงานต่อ นี่คือจุดที่ความมั่งคั่งมีพลังอย่างแท้จริง เพราะมันทำให้คุณสามารถคุมชีวิตของคุณได้อย่างสมบูรณ์ แต่ความจริงคือคนส่วนใหญ่จะไม่วันไปถึงระดับนี้ ไม่ใช่เพราะว่าไปไม่ได้นะ แต่ว่าเพราะพวกเขาไม่เต็มใจที่จะเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับเงิน พวกเขาสบายอยู่กับสิ่งเดิม อยู่กับนิสัยเดิมๆ และบอกว่าอิสรภาพทางการเงิน มันมีไว้สำหรับคนรวยเท่านั้น แต่ความจริงคือใครๆก็สามารถสร้างความมั่งคั่งได้ ถ้าเขามีความมุ่งมั่นเพียงพอ และมีนิสัยทางการเงินที่ถูกต้อง มาดูกันว่าคุณจะเริ่มนิยามความมั่งคั่งใหม่ได้อย่างไร หนึ่ง หยุดคิดว่าเงินเป็นเกมระยะสั้น หยุดมองหาวิธีแก้ปัญหาด่วนๆ หยุดตัดสินใจโดยยึดแค่ไม่กี่เดือนข้างหน้า เริ่มคิดในระยะยาว การตัดสินใจทางการเงินทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าคุณทำวันนี้ให้เข้าใกล้หรือห่างไกลจากความมั่งคั่ง เช่น การใช้จ่าย การออม การลงทุน ทั้งหมดนี้จะทบต้นตามกาลเวลา คนส่วนใหญ่มองข้ามพลังของการทบต้น เพราะพวกเขามุ่งเน้นไปที่ผลลัพธ์ทันที แต่ความมั่งคั่งไม่ได้ทำงานแบบนั้น มันเติบโตอย่างเงียบๆในตอนแรก แล้วก็เติบโตแบบทวีคูณในภายหลัง ผู้ที่ประสบความสำเร็จทางการเงินคือผู้ที่เข้าใจสิ่งนี้และเล่นเกมระยะยาว สอง หลุดพ้นจากความคิดแบบผู้บริโภค และเปลี่ยนความคิดแบบผู้สร้างความมั่งคั่ง สังคมทำให้เราใช้จ่าย โฆษณาทุกชิ้น แคมเปญการตลาด แรงกดดันทางสังคม พลังแห่งโซเชียลมีเดีย บอกให้คุณซื้อเพิ่ม บอกให้คุณอยากมี บอกให้คุณทำตามสังคม อัปเกรด แบรนด์เนม ถ้าคุณไม่เข้าใจและไม่ระวัง คุณจะลงเอยด้วยการทำงาน เพื่อหาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตของคุณที่ถังแตก ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่การดูรวย แต่การเป็นคนรวย เป็นการทำให้แน่ใจว่าเงินของคุณกำลังไปสร้างอนาคตของคุณจริงๆ ไม่ใช่แค่ทำเพื่อประสบความสำเร็จชั่วขณะ สอง เริ่มคิดถึงทรัพย์สินแทนค่าใช้จ่าย เงินทุกบาทที่คุณหามาได้ มันสามารถซื้อของที่สูญเสียมูลค่า หรือสิ่งของที่เติบโตและมีมูลค่า คนรวยใช้เงินเพื่อซื้อทรัพย์สิน เช่นหุ้น อสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจ ทรัพย์สินทางปัญญา ส่วนคนทั่วไปและคนชั้นกลาง มักใช้เงินเพื่อซื้อหนี้สิน เช่น บ้าน รถ สิ่งที่มีมูลค่าลดลงทันทีหลังจากซื้อ นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณใช้จ่ายกับสิ่งที่ฟุ่มเฟือยไม่ได้ แต่มันหมายความว่าคุณต้องให้ความสำคัญกับการสร้างความมั่งคั่งก่อน ซึ่งคนส่วนใหญ่ทำผิดวิธี พวกเขาใช้จ่ายก่อน แล้วจึงค่อยพยายามเก็บออมสิ่งที่เหลืออยู่ แต่คนรวยจะออมและลงทุนก่อน แล้วค่อยจ่ายจ่ายสิ่งที่เหลืออยู่ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนี้สร้างความแตกต่างอย่างมาก คุณต้องเข้าใจวิธีการคิดและแยกทรัพย์สินกับหนี้สินให้ออกก่อน สาม คุณต้องเข้าใจว่าความมั่งคั่งไม่ใช่เรื่องของความเป็นเจ้าของ คนที่รวยที่สุดไม่ได้หาเงินเก่ง พวกเขาเป็นเจ้าของสิ่งต่างๆ พวกเขาเป็นเจ้าของธุรกิจ พวกเขาเป็นเจ้าของหุ้น พวกเขาเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ พวกเขาเป็นเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญา พวกเขาไม่ได้แค่ ทำงานเพื่อเงิน พวกเขาปล่อยให้เงินทำงานแทนพวกเขา หากคุณต้องการสร้างความมั่งคั่งอย่างแท้จริง คุณต้องเริ่มจากการเป็นเจ้าของอะไรบางอย่าง คุณต้องสร้างสิ่งที่สามารถสร้างรายได้ในอนาคต ซึ่งนอกเหนือจากความพยายามของคุณโดยตรง เพราะทันทีที่คุณหยุดทำงาน รายได้ของคุณก็จะหยุดลง และนั่นไม่ใช่ความอิสระ ความอิสระคือเมื่อเงินของคุณยังคงไหลเข้ามาไม่ว่าคุณจะทำงานหรือไม่ทำงานก็ตาม ภาพลวงตาของการวิ่งไล่เงิน หยุดวิ่งตาม และเงินจะตามมาเอง คนส่วนใหญ่มักจะใช้ทั้งชีวิตในการวิ่งไล่ตามเงิน ตื่นเช้ามาก็คิดถึงแต่เรื่องหาเงินเพิ่ม ทำยังไงให้เงินพอใช้ จ่ายบิลยังไงดี หรือจะหนีจากความเครียดจากเงินได้ยังไง พวกเขาพยายามทุกวิธีเพื่อโปรโมตตัวเอง หางานเสริม หรือมองหาทางลัดที่จะทำให้เร็วขึ้นเร็วๆ หาทางลัดที่จะทำให้รวยขึ้นเร็วๆ แต่ความเป็นจริงที่เจ็บปวดคือตราบใดที่คุณยังคงมองหาเงิน คุณจะไม่มีวันได้มันอย่างแท้จริง คุณจะเหมือนอยู่กับการวิ่งไล่ตามอยู่ตลอด ตามหลังอยู่หนึ่งก้าวเสมอ และรู้สึกว่าเงินไม่เคยพอ เพราะเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งไม่ได้อยู่ในการวิ่งตามเงิน แต่อยู่ที่คุณกลายเป็นคนที่ดึงดูดเงินเข้ามาตามธรรมชาติ ลองคิดดูว่าทำไมบางคนดูเหมือนมีเงินไหลเข้ามาหาพวกเขาได้อย่างง่าย ในขณะที่คนอื่นๆดิ้นรนไม่ว่าจะทำงานหนักแค่ไหน มันเป็นเรื่องของโชค สิทธิพิเศษ หรือมีเส้นสายหรือเปล่า แน่นอนว่าสิ่งเหล่านั้นอาจจะมีส่วนช่วยด้วย แต่ไม่ใช่ปัจจัยที่กำหนดทั้งหมด ความแตกต่างที่แท้จริงอยู่ที่วิธีคิด วิธีการลงมือทำ วิธีการวางตำแหน่งตัวเองในโลกใบนี้ คนรวยไม่ได้วิ่งตามเงิน พวกเขาปลดปล่อยพลังงานของเงิน พวกเขาเข้าใจว่าความสำเร็จทางการเงินไม่ใช่สิ่งภายนอก แต่มันเริ่มจากภายในก่อน มันคือเรื่องของการควบคุม กรอบความคิด พฤติกรรม และการรับรู้ ดังนั้น ถ้าคุณจริงจังกับการเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินของตัวเอง คุณต้องหยุดมองหาเงิน และเริ่มปลดปล่อยความมั่งคั่ง หมายถึงพัฒนาทักษะ นิสัย กรอบความคิด และเปลี่ยนคุณให้เหมือนกับแม่เหล็กดึงดูดเงิน จากคนที่ต้องการเงินไปสู่คนที่ดึงดูดเงินเข้ามา มันกลายเป็นคนที่มีคุณค่าในแบบที่ทำให้เงินเป็นผลพลอยได้จากตัวคุณ ไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณต้องวิ่งไล่ตามตลอดเวลา ปัญหาของการวิ่งไล่เงิน เราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าหนทางสู่ความสำเร็จทางการเงินคือการทำงานให้หนักขึ้น ยิ่งทำงานหนักมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีเงินมากขึ้น เราคิดผิดครับ ความจริงคือคนที่ทำงานหนักที่สุดมักจะไม่ประสบความสำเร็จทางการเงินมากที่สุด ลองคิดดูว่าถ้าความพยายามเพียงอย่างเดียวเป็นตัวกำหนดความมั่งคั่ง คนงานในโรงงาน พนักงานทำความสะอาด ครู คนงานก่อสร้าง คนที่ทำงานหนักที่สุดบางส่วนก็น่าจะกลายเป็นมหาเศรษฐีกันหมดแล้ว แต่พวกเขาไม่ใช่ เพราะเกมการเงินไม่ได้เกี่ยวกับความพยายาม แต่เป็นเรื่องของกลยุทธ์และการสร้างคุณค่า ปัญหาของการวิ่งไล่เงินคือ มันทำให้คุณติดอยู่ในวงจรของการตอบสนอง คุณมักจะมองหาเงินเดือน งวดต่อไป หรือโอกาสต่อไป หรือความก้าวหน้าทางการเงินครั้งต่อไป เพราะคุณไม่ได้มุ่งเน้นไปที่การให้เงินทำงานสร้างคุณค่าแทนคุณ คุณจึงติดอยู่ในวงจรเดิมๆ คุณพึ่งพาปัจจัยภายนอก เช่น งานของคุณ เศรษฐกิจ ลูกค้าคนต่อไป หรืองานพิเศษชิ้นต่อไป แทนที่จะพึ่งพาตัวเอง คนรวยเล่นเกมที่แตกต่างออกไป พวกเขาไม่ได้ถามว่าฉันจะหาเงินได้มากขึ้นอย่างไร พวกเขาถามว่า ฉันจะสร้างบางอย่างที่มีคุณค่าจนเงินตามมาตามธรรมชาติอย่างไร คำถามนี้สามารถเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างได้ การกลายเป็นคนที่มีคุณค่า ถ้าเงินตามมาด้วยคุณค่า เป้าหมายของคุณควรจะเป็นการเพิ่มคุณค่า ไม่ใช่ความพยายามในตัวคุณตลอด ตลาดไม่สนใจว่าคุณทำงานหนักแค่ไหน แต่สนใจว่าคุณให้คุณค่ามากแค่ไหน แล้วคุณจะเพิ่มคุณค่าของคุณได้อย่างไร หนึ่ง พัฒนาทักษะที่มีรายได้สูง วิธีที่เร็วที่สุดในการเปลี่ยนจากการวิ่งไล่ตามเงิน ไปสู่การดึงดูดเงิน คือการสร้างทักษะที่ตลาดให้คุณค่าสูง ทักษะต่างๆ เช่น การขาย การเจรจาต่อรอง การตลาด การลงทุน การพัฒนาซอฟต์แวร์ ความเป็นผู้นำ การแก้ไขปัญหา เป็นสิ่งที่ต้องการสูงมากๆ ทักษะเหล่านี้ทำให้คนขาดไม่ได้ และช่วยให้พวกเขามีรายได้ที่สูงขึ้น ยิ่งทักษะของคุณยิ่งยาก ก็ยิ่งมีคุณค่ามาก เงินก็ยิ่งไหลมาหาคุณอย่างธรรมชาติมากขึ้น สอง เชี่ยวชาญศิลปะการแก้ปัญหา เงินไหลไปหาคนที่แก้ปัญหาได้ ยิ่งคุณแก้ปัญหาได้มากเท่าไหร่ หรือใหญ่เท่าไหร่ คุณก็ยิ่งได้รับมากเท่านั้น นี่คือเหตุผลว่าผู้ประกอบการและนักนวัตกรรมสร้างความมั่งคั่งมหาศาล พวกเขาระบุจุดที่ผู้คนกำลังเจอปัญหาในตลาด และสร้างวิธีแก้ปัญหาขึ้นมาแทนที่คิดว่าฉันจะหาเงินได้อย่างไร ให้เริ่มถามว่าฉันสามารถแก้ปัญหาอะไรให้คนจำนวนมากได้บ้าง ทันทีที่คุณวางตำแหน่งตัวเองในฐานะผู้แก้ปัญหา คุณจะหยุดมองหาเงิน และเงินจะเริ่มมองหาคุณเอง เปลี่ยนจากคนทำงานเป็นเจ้าของ พนักงานแลกเปลี่ยนเวลาเพื่อเงิน แต่เจ้าของสร้างระบบที่สร้างเงินโดยไม่ต้องมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณต้องการหยุดวิ่งไล่เงิน คุณต้องหยุดคิดเหมือนพนักงานและคิดเหมือนเจ้าของ นี่ไม่หมายความว่าคุณต้องเริ่มต้นที่ธุรกิจเสมอไป แต่มันหมายความว่าคุณต้องเริ่มลงทุนในทรัพย์สิน สิ่งที่สร้างความมั่งคั่งโดยไม่ต้องใช้ความพยายามจากคุณโดยตรง เช่น หุ้นอสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์สินทางปัญญาหรือธุรกิจอัตโนมัติ สิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้พวกคุณร่ำรวยในขณะที่กำลังนอนหลับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดคุณเริ่มรู้จักการลงทุนหุ้น คุณก็จะรู้ว่าหุ้นจะมีหุ้นเติบโต หุ้นปันผล และสิ่งเหล่านี้สามารถเพิ่มมูลค่าขึ้นในอนาคตได้ ถ้าคุณลงทุนถูกตัว ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดคุณซื้อรถมา ซึ่งรถเนี่ยเป็นหนี้เสีย เวลาผ่านไปรถจะมีมูลค่าลดลง แต่กลับกันถ้าคุณลงทุนในหุ้น เช่น ซี พี คุณก็แน่นอนว่าคุณเข้าเซเว่นอยู่ตลอด คุณก็รู้ว่า ซี พี อ่ะยังไงมันก็ไม่ล้มภายใน สองถึงสาม ปีนี้อยู่แล้ว ซึ่งมันสามารถเติบโตได้ในอนาคต นั่นแหละคือสิ่งที่เงินทำงานแทนคุณในเวลาที่นอนหลับ สี่ สร้างเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพ รายได้ของคุณเชื่อมโยงกับประสิทธิภาพกับคนที่คุณอยู่ด้วย คนรวยใช้เวลากับคนรวยอื่นๆ เพราะพวกเขาแลกเปลี่ยนความคิด โอกาส และทรัพยากรที่สร้างความมั่งคั่งมากขึ้น ถ้าคุณต้องการยกระดับทางการเงิน คุณต้องเริ่มสร้างเครือข่ายกับคนที่คิดใหญ่ หาเงินได้ใหญ่ขึ้น และเล่นเกมความมั่งคั่งในระดับที่สูงขึ้น ห้า เปลี่ยนความสัมพันธ์กับเงินของคุณ คนส่วนใหญ่กลัวเงินเครียดกับมันและมองว่ามันเป็นสิ่งที่หายาก แต่เงินเป็นแค่พลังงาน มันไหลไปในที่ที่มันได้รับมา การต้อนรับได้ถูกขับไล่ทันทีที่มันกลัว ถ้าคุณปฏิบัติต่อเงินเหมือนปัญหา มันก็จะเป็นปัญหาเสมอ ถ้าคุณปฏิบัติกับเงินเหมือนเป็นเครื่องมือ มันจะกลายเป็นเครื่องมือสำหรับอิสรภาพของคุณ เริ่มมองว่าเงินเป็นสิ่งที่คุณทำงานให้คุณ ไม่ใช่คุณพยายามยึดติดไว้ตลอดด้วยความกลัว พลังงานของเงินมันอาจจะฟังดูแปลก แต่เงินมีพลังงาน คุณเคยสังเกตไหมว่าคนถังแตกมักจะมีปัญหาทางการเงินเสมอ ไม่ว่าจะหาเงินได้มากแค่ไหน คนรวยมักจะหาโอกาสเจอเสมอ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร นั่นไม่ใช่ความบังเอิญ นั่นเป็นผลมาจากกรอบความคิดและพลังงานวิธีที่รู้สึกเกี่ยวกับเงินกำหนดว่าเงินจะเคลื่อนไหวในชีวิตของคุณอย่างไร ถ้าคุณกังวล หมดหวัง หรือกลัวเรื่องเงินตลอดเวลา คุณจะขับไล่มันออกไป ถ้าคุณเคลื่อนไหวด้วยความมั่นใจ ความอุดมสมบูรณ์ และความเชื่อ ว่าเงินเป็นเครื่องมือที่ควบคุม ไม่ใช่สิ่งที่ควบคุมคุณ คุณก็จะเริ่มดึงดูดมันเข้ามามากขึ้น หนึ่งในสิ่งที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ที่คุณสามารถทำได้คือ เปลี่ยนเข้าสู่สภาวะของความมั่นใจทางการเงิน แทนที่จะทำงานจากจุดที่คุณต้องการเงิน ให้เคลื่อนไหวจากจุดที่คุณรู้สึกว่ามีคุณค่า และเงินจะมาหาคุณเสมอ นี่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณนั่งเฉยๆ ไม่ทำอะไร แต่หมายความว่าให้คุณหยุดทำตัวด้วยความสิ้นหวัง พลังงานที่สิ้นหวังจะขับไล่เงิน พลังงานที่มั่นใจจะดึงดูดเงิน บทต่อมานะครับ เขาจะพูดถึงการปรับจูนความคิด ปรับจูนคลื่น วิธีพวกเขาคิดเกี่ยวกับเงินใหม่นะครับ ลองนึกถึงภาพคลื่นวิทยุ ถ้าคุณไม่ได้ปรับจูนให้มันตรงคลื่น คุณก็จะไม่ได้ยินเสียงเพลง อาจจะได้ยินเสียงซ่าๆ เงินก็เหมือนกัน มันมีคลื่นความถี่ ถ้าไม่ปรับให้ตรงคลื่นแห่งความมั่งคั่ง สิ่งที่เราเจอตลอดก็คือเสียงซ่าทางการเงิน ทั้งความเครียด ทั้งการดิ้นรน และความไม่มั่นคง ปัญหาใหญ่ของคนส่วนใหญ่คือ พวกเขาไม่เคยเรียนรู้วิธีการปรับจูนคลื่นความถี่ของเงินเลย สังคมสอนให้เราเชื่อ เรื่องความขาดแคลนว่าเงินหายาก คนรวยมีไม่กี่คน และความสำเร็จต้องใช้ความพยายามอย่างหนัก ความเชื่อเหล่านี้แหละที่ทำให้เราไม่สอดคล้องกับความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะทำงานหนักแค่ไหนก็ยังรู้สึกว่าตัวเองจน เราถึงไล่ตามเงิน แต่ก็ไม่เคยจับมันได้สักที เพราะความมั่งคั่งไม่ใช่สิ่งที่เราทำ แต่มันคือวิธีที่เราคิด และสิ่งที่เราเป็นต่างหาก หนึ่งนะครับ เริ่มล้างสมองตัวเองใหม่เกี่ยวกับเรื่องเงิน ความเชื่อของคุณกำหนดความร่ำรวย ทุกเรื่องการเงินในชีวิตเริ่มต้นที่ความเชื่อ ถ้าคุณเชื่อว่าเงินหายาก คุณจะทำลายตัวเองโดยไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่กำลังไปได้ดี มันก็จะไม่ได้ ถ้าคุณเชื่อว่าคนรวยเป็นคนไม่ดี คุณก็จะผลักเงินออกไปโดยไม่รู้ตัว จิตใต้สำนึกนั้นทรงพลังกว่าที่คุณรู้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนสองคนได้รับโอกาสทางการเงินเหมือนกัน แต่คนหนึ่งเปลี่ยนจากความร่ำรวย ส่วนอีกคนหนึ่งกลับสู่ความสูญเสียมันไปจนหมด มันไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันคือเรื่องของการคิด คุณต้องปรับความเชื่อในจิตใต้สำนึก ด้วยการหาความเชื่อที่จำกัดที่แบกมาตั้งแต่เกิด คุณถูกเลี้ยงมาในบ้านที่มีความเครียดเรื่องเงินตลอดไหม คุณถูกสอนว่าคนรวยเห็นแก่ตัวไหม คุณเติบโตมายังไง คุณได้ยินคำว่าเงินงอกบนต้นไม้ได้หรือไม่ หรือต้องทำงานหนัก ทุกบาททุกสตางค์ใช่ไหม ถ้าใช่ความเชื่อพวกนี้กำลังทำงานอยู่ในเบื้องหลังจิตใจ เหมือนโปรแกรมที่ผิดพลาด วิธีคิดคือคุณต้องตั้งสติใหม่ และคุณต้องลบล้างความเชื่อเก่าๆ ให้คุณเชื่อด้วยความคิดใหม่ เช่น เงินไหลมาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันคู่ควรกับการเป็นคนที่มั่งคั่ง โอกาสทางการเงินอยู่รอบตัว ความมั่งคั่งคือสภาวะทางธรรมชาติ ตอนแรกๆคุณอาจจะรู้สึกแปลก แต่การทำซ้ำคือหัวใจสำคัญ สอง กฎแห่งคุณค่า เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินไม่ได้มาจากอากาศธาตุ แต่มันมาจากการสร้างคุณค่า ยิ่งคุณมอบคุณค่าให้กับโลกมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งดึงดูดเงินมากขึ้นเท่านั้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนทำงานหนัก แต่ความหนักนั้นคือการที่เขาสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ คุณอาจทำงาน สิบหก ชั่วโมงต่อวัน แต่มันมีคุณค่าต่อตลาดน้อย คุณก็ยังคงถังแตก ลองนึกถึงคนที่รวยที่สุดในโลกอย่างอีลอน มัสก์ เจฟ เบซอส โอปราห์ วินฟรีย์ พวกเขาไม่ได้รวยเพราะทำงานหนักกว่าคนอื่น พวกเขารวยเพราะพวกเขามอบคุณค่าในวงการอย่างกว้างมากๆ พวกเขาแก้ปัญหาใหญ่ให้กับผู้คนนับล้าน สาม ปล่อยวางจากความขาดแคลน พลังแห่งการไม่ยึดติด ความผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่ทำอย่างหนึ่งคือ พวกเขายึดติดกับเงินมากเกินไป พวกเขาหมกมุ่นและเครียดกับมันเกินไป และปล่อยให้มันกำหนดอารมณ์พวกเขา ยิ่งต้องการอะไรมาก คุณก็ยิ่งผลักมันออกไปมากขึ้นเท่านั้น ลองนึกถึงความสัมพันธ์สิครับ เวลาที่เราสิ้นหวังในความรัก พวกเขามักจะหาความรักไม่เจอ แต่ทันทีที่พวกเขาหยุดวิ่งไล่ตามและหันมาใส่ใจตัวเอง พวกเขาจะน่าดึงดูดขึ้นทันที เงินก็ทำงานแบบเดียวกัน เมื่อคุณไม่ยึดติดกับความจำเป็นเรื่องเงิน และหันมามุ่งเน้นไปที่การสร้างคุณค่า การควบคุมความคิดของคุณ และเชื่อมั่นว่าความมั่งคั่งกำลังจะมา คุณจะเปลี่ยนเข้าสู่ภาวะไหลลื่น หรือว่าโฟลว์นั่นเอง นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณจำเป็นจะต้องประมาทหรือสะเพร่าเรื่องเงิน แต่มันหมายถึงการเปลี่ยนจากความขาดแคลนไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ แทนที่จะรู้สึกว่าเงินกำลังหลุดมือไปตลอดเวลา คุณจะต้องดำเนินด้วยความเชื่อว่าเงินกำลังไหลเข้ามา สี่ เงินคือพลังงาน การเข้าใจการไหลเวียนของมัน จะทำให้คุณได้รับการเคารพและการจัดการที่ดี ถ้าคุณบ่นเรื่องเงินตลอด กลัวที่จะสูญเสียมัน หรือมองว่าเป็นพลังแห่งแหล่งความคิด คุณกำลังสร้างพลังงานเชิงลบออกไป และถ้าคุณปฏิบัติต่อเงินด้วยความเคารพ คุณจะจัดการมันอย่างชาญฉลาด ลงทุนทุกอย่างอย่างชาญฉลาด และใช้มันเป็นเครื่องมือในการเติบโต และมันก็จะเพิ่มพูนขึ้นเองอย่างธรรมชาติ แบบฝึกหัดหนึ่งที่มีประสิทธิภาพคือพูดในเชิงบวกเกี่ยวกับเงิน แทนที่จะพูดว่าฉันไม่มีเงินซื้อสิ่งนี้ ให้พูดว่าฉันจะหาเงินซื้อสิ่งนี้ได้อย่างไร แทนที่จะพูดว่าเงินเป็นปัญหาเสมอ ให้พูดว่าเงินกำลังหาทางมาหาฉันเสมอ ห้า เชื่อมั่นในกระบวนการ เมื่อคุณปรับจูนคลื่นความถี่เกี่ยวกับเงินได้แล้ว ความมั่งคั่งก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณจะหยุดประสบกับสภาวะเงินฝืดและเข้าสู่สภาวะของการไหลเวียนอย่างต่อเนื่อง นี่คือสิ่งสำคัญ จงเชื่อมั่นในกระบวนการ เพราะความมั่งคั่งไม่ได้สร้างขึ้นชั่วข้ามคืน ช่วงเวลาที่คุณสงสัย ช่วงเวลาที่คุณคิดถึงความขาดแคลนเก่าๆแอบเข้ามา ช่วงเวลาที่ความท้าทายทางการเงินเกิดขึ้น และถ้าคุณยังยึดติดในหลักการการปรับจูน การสร้างคุณค่า การปล่อยวาง และการคิดถึงความอุดมสมบูรณ์ คุณก็จะประสบความสำเร็จอยู่เสมอ เชื่อมั่นว่าเงินกำลังมา เชื่อมั่นว่าโอกาสมีอยู่เสมอ เชื่อมั่นว่าการปรับจูนกำลังทำงานอยู่ แม้ว่าผลลัพธ์ยังไม่ปรากฏในทันที คนส่วนใหญ่ล้มเหลวเพราะพวกเขายอมแพ้เร็วเกินไป พวกเขาปลูกเมล็ดพืชโดยไม่รดน้ำนานพอ พวกเขาจะไม่เห็นผลเกี่ยวกับผลที่เขาทำ จงทำอยู่เสมอ จงปรับจูนให้ตรง และดูว่าเงินจะเริ่มไหลเข้ามาหาคุณ ข้อคิดสุดท้าย การเปลี่ยนแปลงสู่ความมั่งคั่งของคุณได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คุณไม่ใช่คนที่มองหาเงินอีกต่อไป คุณคือคนที่ดึงดูดเงินเข้ามา ไม่ใช่คนที่ทำงานไล่ตามเงินเดือนอีกต่อไป คุณคือผู้สร้างคุณค่าที่สามารถสร้างความมั่งคั่ง คุณไม่ยึดติดอยู่กับความขาดแคลนต่อไป คุณปรับจูนเข้ากับการไหลเวียนทางการเงินแล้ว จากวินาทีนี้ต่อไปจงดำเนินชีวิตด้วยความอุดมสมบูรณ์และเคลื่อนไหวด้วยความมั่นใจ